ไอ้หนู สวัสดีจ้า ไปสวนกันดีกว่า จะไปสวนแล้ว หืม โดดีดงดีโด ดีดงดาดีโดดีดงดาดีดงดงดงดาดีดงดงดง อะดาดีดงดีโด ดีดง ดาดีดงร้องดังๆเหรอ ดาดีดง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  ดาดีดงดาดีดงดีดง ดาดีดงดาดีดงดงดง สวัสดีจ้า รักแก้วไหมจ๊ะ รักหนูแก้วไหมจ๊ะ กินข้าวกันหรือยัง มัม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  มัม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  มัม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  สวัสดีครับ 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 หนูชื่อแก้วตูครับ แก้วตู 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 แก้ว แก้วจ้า แก้วแก้ว หนูชื่อแก้วตูครับ ทุกคนชื่ออะไรครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ กด Subscribe ให้หนู หนูขอบคุณมากนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว มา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  มาเข้ามุมกับหนูครับ หนูจะนอนแล้วครับ หนูจะนอนแล้วครับ เข้ามุมครับตะมุตะมิครับเข้ามุมครับ เข้ามุมตะมุตะมิครับ เข้ามุมนอนแล้วครับ จังหวัดนี้ครับ